สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนนะคะก็จะมารีวิว squishy เอ่อทองไอบลูมนะคะ ก็ อยู่ในแพ็กเกจซิปล็อกนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ squishy ที่ตูนได้ไป แช่ตู้เย็นมานะคะ แต่ว่า อันนี้ยังไม่ได้แช่เลยนะคะ โอเคค่ะ ตูนก็ ซื้อมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ถูกมากที่ถูกที่สุดใน ไอ จี ที่เคยเจอมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะราคาประมาณ หกร้อยห้าสิบ อัพนะคะ หกร้อยยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะก็ตูนก็ซื้อมานานแล้วนะคะ นี่นะคะมี ลายเส้นตรงนี้นะคะ มันไม่โฟกัสอะเพราะว่าโทรศัพท์ตัวมัน เป็นอะไรไม่รู้เลยนี่ นี่นะคะตูนก็อะไรให้ดู ก็เริ่มมีตำหนิแล้วนะคะ คือตูนเล่นมานานแล้ว แบบ คือแบบตำหนิ นี่ตรงนี้โหด นี่นะคะก็ตามรอยนี้นะคะ ก็ขอไม่เทรดนะคะ ชิ้นนี้ขอไม่รับเทรดนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นคอลเลคชันนะคะ แล้วก็มาบีบกันเลย สวยมาก
น้องโต๊ดมากินข้าวเลยลูก
มันสโลว์มาก เดี๋ยววันหลังจะมาทำ squishy experiment นะคะ มันสโลว์มาก ก็เหนื่อยๆนะคะ ก็มีเหงื่อนิดนึง สโลว์มากๆเลยนะคะ โอเค ส่วนคลิปรีวิวอันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ คลิปแรกจะเป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ คลิปที่สองนะคะก็จะเป็นรีวิวสกูชี่เท้าแมวนะคะ ส่วนคลิปที่สามก็เป็นคลิปนี้นะคะ โอเค ก็ ตูนก็มีกิจกรรม อยู่ใน อินสตาแกรม นะคะ ก็ฝากไปเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย